Be strong.
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ช่องของเราจะขอนำเสนอของเสน่ห์แรงๆของร้านวรันธรที่เหมาะอย่างยิ่งที่จะบูชาเพื่อเสริมสร้างเสน่ห์เมตตามหานิยมครับซึ่งของเสน่ห์ของร้านเรานั้นจะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยครับ หนึ่ง ตะกรุดเสริมเสน่ห์เมตตาค้าขายรวยซึ่งจะช่วยในเรื่องของเสน่ห์ด้านการค้าขายเหมาะกับพ่อค้าแม่ขายซึ่งในตะกรุดนี้นะครับจะมีของเสน่ห์มากมายบรรจุไว้ไม่ว่าจะเป็นว่านสาวหลงว่านรากราคะและเครือเถาหลงครับ สอง ขุนแผนขี่ม้าเสพนางและช้างผสมโขลงทั้งสองอย่างนี้มีมวลสารอาถรรพ์สายเสน่ห์อุดไว้ใต้ฐานทั้งสิ้นครับให้คุณค่าทางด้านกามอารมณ์เหมาะสำหรับหนุ่มสาวหรือคนที่มีความรักในทางบริสุทธิ์เป็นเครื่องรางเสน่ห์สายขาวคู่สามีภรรยาสามารถนำไปบูชาได้ครับ สาม ลูกสวาทเป็นลูกสวาทที่บรรจุว่านเสน่ห์มากถึงห้าสิบสี่ชนิดอัดลงไปในลูกสวาททำให้เกิดความเป็นเสน่ห์เมตตามหาเสน่ห์ที่รุนแรงยิ่งนักครับ สี่ ตะกรุดมหาเสน่ห์เป็นตะกรุดสายล่างของพญาเทครัวเมตตามหาเสน่ห์มหานิยมผ่านพิธีปลุกเสกมาเป็นอย่างดีสามารถใช้ได้ทั้งชายและหญิงเพิ่มพลังมหาเสน่ห์ให้กับตนเองครับ ห้า สาลิกาเสน่ห์หรือว่าสาลิกาคู่เป็นของเสน่ห์ที่เสริมด้านการค้าขายเสริมด้านการพูดพูดอะไรใครก็ชอบพูดอะไรใครก็รักพูดอะไรใครก็หลงทำให้ผู้ที่บูชานั้นมีพลังในการพูดทำให้ผู้ฟังคล้อยตามได้ง่ายครับ หก หัวใจเสน่ห์เน้นในทางเมตตามหาเสน่ห์มหานิยมมหาละรวยลุ่มหลงงงงวยทำให้คนรักคนหลงแฟนรักแฟนหลงหญิงชายใดที่หมายตาก็จะเข้ามารักใคร่ชอบพอไปไหนก็จะมีแต่คนเข้ามาทักทายพูดคุยด้วยความเสน่หานับว่าเป็นคุณทางด้านมหาเสน่ห์ที่รุนแรงเป็นอย่างมากครับ เจ็ด นางกวักการห้อยนางกวักนั้นคนโบราณเชื่อว่าจะกวักคนให้เข้ามาหาอย่างไม่ขาดสายยิ่งนางกวักที่สร้างจากว่านเสน่ห์แรงๆด้วยแล้วจะมีพลังเสน่ห์มากมายนับประการไปไหนก็จะมีแต่คนเข้ามาทักทายพูดคุยด้วยเสมอครับ แปด ปลัดขลิกปลัดขิกของครูบาเดชนั้นจะโดดเด่นในเรื่องของเสน่ห์ที่รุนแรงและยังช่วยเสริมในเรื่องของความแคล้วคลาดปลอดภัยป้องกันคุณไสยเสนียดจันไรและพูดผีปีศาจต่างๆได้เป็นอย่างดีบางคนมีร้านค้าแล้วบูชาอธิษฐานปรากฏว่ามีลูกค้าเข้ามาในร้านมากมายเลยครับ เก้า อินเป็นเครื่องรางของเสน่ห์สายเมตตาชาวล้านนานั้นจะรู้จักดีครับ ซึ่งชาวเหนือเนี่ยมักจะนำมาบูชาให้คนรักกัน มีติดบ้านทำให้ครอบครัวรักใคร่กลมเกลียวกัน พกติดตัวก็จะเป็นเสน่ห์แก่ตนเองในทุกๆแห่ง มีไว้กับบ้านเรือนก็จะทำให้คนในบ้านสามัคคีกันครับ สิบ งั่งตาแดงเป็นความเชื่อของคนโบราณที่ว่างั่งตาแดงนั้นจะช่วยในทางเมตตามหาเสน่ห์มหานิยม ทำให้คนรักคนหลง นับว่าเป็นงั่งตาแดงที่มีคุณทางด้านมหาเสน่ห์ที่รุนแรง หากบูชาดีจะมีโชคลาภอย่างไม่ขาดสายครับ สิบเอ็ด สีผึ้ง สีผึ้งสำหรับค้าขายและโชคลาภ ซึ่งสีผึ้งนั้นจะใช้สำหรับทาปาก เป็นสีผึ้งของครูบาเดชที่แรงที่สุดในการสร้าง ซึ่งมีมากมายหลายรูปแบบครับ ทั้งยังมีคาถาแจกให้ได้ใช้กับทุกตัว สิบสอง ตะกรุดรากราคะ ตะกรุดรากราคะนั้นจะนิยมพกติดตัวใช้เป็นเสน่ห์เพิ่มพลังเสน่ห์ให้แก่ตนเอง เวลาจะไปพบชายหรือพบหญิง นักเลงในสมัยก่อนมักจะนิยมพกติดตัวเป็นเสน่ห์แก่ตนยิ่งนัก และหากบูชาไว้ที่บ้านจะยังสร้างเสน่ห์เมตตามหานิยมให้แก่บ้านเรือนได้ครับ สิบสาม น้ำมันเสน่ห์ น้ำมันเสน่ห์หลากหลายชนิดครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้มะยมไม้ขนุน โดดเด่นในด้านเสน่ห์เมตตามหานิยม ใครเห็นใครก็ทัก ทำให้ผู้คนนิยมชมชอบ เป็นจุดเด่นแก่คนทั่วไป และหากต้องการติดต่อเจรจาค้าขาย จะช่วยชักจูงให้ผู้ฟังนั้นคล้อยตามได้ง่าย สิบสี่ นาคเกี้ยว เชื่อว่าการมีนาคเกี้ยวไว้บูชาทำให้คู่รักรักกัน คนที่จากกันจะคิดถึงกัน ครอบครัวทะเลาะกันก็จะกลับเข้ามารักใคร่กลมเกลียวกัน ชีวิตจะมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข พกพาไปไหนก็จะเกิดคนรักใคร่ มีไว้กับบ้านจะทำให้ชุ่มเย็น ทำให้คนในบ้านรักใคร่กลมเกลียวกัน หากมีไว้บูชากับตัวจะทำให้ดูดีมีเสน่ห์ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยโภคทรัพย์ สิบห้า เจ็ดนารีล้อมรัก ความเป็นมาของเจ็ดนารีล้อมรักรุ่นนี้สร้างจากวัตถุอาถรรพ์ที่หายากครับ เป็นเครื่องรางของขลังอีกอย่างหนึ่งที่ครูบาเดชนั้นสร้างขึ้น หญิงชายพกติดตัวไปที่ใดก็จะทำให้คนรักใคร่ชอบพอ และก็จะสมหวังดั่งปรารถนา สิบหก ดอกทองเสน่ห์มหาระรวย คนสมัยก่อนนั้นจะนิยมเก็บดอกทองไว้หุงกับน้ำมันจันทร์หรือบดรวมกับสีผึ้ง โดยวิธีใช้คือใช้น้ำมันว่านทาที่ตัว หรือใช้สีผึ้งทาที่ปาก เมื่อถึงคราวจะต้องไปพบปะผู้หลักผู้ใหญ่ผู้คนต่างๆหรือหนุ่มสาว สีผึ้งนี้จะช่วยทำให้ผู้พูดนั้นพูดจาดูดีมีเสน่ห์ ทำให้ผู้ฟังคล้อยตามได้ง่ายครับ สิบเจ็ด เครือเถาวัลย์หลง จัดอยู่ในของขลังธรรมชาติ ทั้งหมอเสน่ห์เขมร หมอเสน่ห์ไทยนิยมใช้กันมาก และจัดได้ว่าเป็นของเสน่ห์ที่แรงที่สุด ซึ่งถ้าหากว่ามีใครเข้าใกล้เถาวัลย์หลงในป่า ก็อาจจะทำให้หลงป่าได้ครับ นิยมใช้เพื่อให้มีเสน่ห์แก่ตนเอง ใครเห็นใครรัก ใครเห็นใครหลง เวลาเราพูดจากับคนอื่น เขาจะรู้สึกว่าเราน่าฟัง น่าเชื่อถือ และน่าสนใจมากขึ้น จึงเหมาะที่จะใช้ในการค้าขายเจรจาครับ และนอกจากนี้นะครับ ทางร้านของเรายังมีของเสน่ห์อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นถุงเสน่ห์ มวลสารฝังรูปพระตรีมูรติ และพระขุนแผน ซึ่งแต่ละชิ้นนั้นล้วนมีการคัดเลือกมวลสารที่ใช้ในการจัดสร้างมาเป็นอย่างดี และผ่านการปลุกเสกโดยพระเกจิชื่อดัง ทางร้านขอรับประกันไว้ว่าแต่ละชิ้นมีความขลังและมีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวอย่างแน่นอนครับ ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดสนใจอยากจะบูชาสั่งซื้อนะครับ ของเสน่ห์ต่างๆ ท่านนั้นสามารถที่จะคลิกเข้ามายังลิงก์ใต้คลิป เพื่อดูรูปภาพและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมของของเสน่ห์แต่ละตัวได้ หรือถ้าหากว่าท่านมีข้อสงสัยนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อพูดคุยกับเราโดยตรง ผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้ได้เลยครับ และท่านยังสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักอย่างเป็นทางการของร้านเราได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมครับผมเข้ามาแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมมาชมเว็บไซต์ของเราได้ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อดูว่าจะมีของเสน่ห์ของดีๆอะไร มานำเสนอให้กับท่านผู้ชมอีกบ้าง วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ